ความหวัง คือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้
ความหวังเปลี่ยนชีวิต
การส่งต่อความหวังเป็นการสร้างพลังที่ช่วยให้ผู้คนสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้นะคะทำให้พวกเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและมีจุดมุ่งหมายมากขึ้นค่ะ
ความหวังก็ฝากไว้ที่ครอบครัวครับผม เพราะว่าผมมีแฟนที่ผม ไว้ใจ เพราะเขามีศักยภาพในการทำงานที่ดีกว่าผม ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษา หรือว่าจะเป็นความสามารถต่างๆนะครับ ที่ผม ไม่สามารถทำได้ แต่ว่าเขาทำได้ อยากให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้น อยาก มีอนาคตที่แบบสดใสมากกว่านี้ครับ โดยเฉพาะเรื่องการที่จะมี ลูกทุกวันเนี่ยครับ คิดถึงแต่เรื่องลูกว่า ถ้าอยู่ประเทศไทยอ่ะเราสองคนทำงานเดือนหมื่นกว่าสองคนเนี้ยครับมันไม่พอเลี้ยงลูก คือความหวังของแฟนอยากให้ลูกอ่ะอยู่สบาย ก็เลยอยากให้แฟนไปทำงานต่างประเทศ แต่ก็เป็นตัว ที่เขาอยากไป ผมก็เลยส่งเสริมให้เขาอ่ะไป ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องหนี้สินครับผมที่มีหลายๆหลายๆอย่างที่ทั้งเรื่องบ้านเรื่องรถประมาณนี้ครับ ก็คือต้องทำงานประจำประมาณ 8 ชั่วโมง แล้วก็ต้องไปทำงานเสริมเป็นไรเดอร์เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายแต่ละวันนะครับ
คริสตชนดำเนินชีวิตด้วยความหวังในพระเจ้า ซึ่งสะท้อนถึงหัวใจและการดำเนินชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดี และไม่สิ้นหวังในการดำเนินชีวิต แม้จะต้องเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตก็ตาม แต่จะยึดมั่นในพระเจ้าและพระสัญญาของพระเจ้าเสมอค่ะ ความหวังทำให้เกิดความชื่นชมยินดีและสันติสุขในผู้เชื่อในพระเจ้าค่ะ
พระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อ13นะครับที่บอกว่าข้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า เป็นถ้อยคำที่อยู่ในใจของผมเสมอพระเจ้าทรงเป็นกำลังให้กับเราเสมออย่าพึ่งพาตัวเองเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ต่อให้เรามีครบทุกอย่างในชีวิตความสมบูรณ์แบบในชีวิตเรามีกำลังมีความสามารถมีเงินทองมีทุกสิ่งทุกๆอย่างแต่พอถึงจุดหนึ่งเราจะรู้ว่ามนุษย์ก็คือมนุษย์ครับมนุษย์ไม่สามารถที่จะเผชิญกับอะไรได้ทุกๆอย่าง เรามีความจำกัด ในทุกสิ่งในชีวิตของเราแต่มีเคล็ดลับก็คือว่ายอมรับมันยอมรับในความอ่อนแอของตัวเอง แล้วก็ ยอมให้พระเจ้าเข้ามาเป็นกำลังแทนนะครับถ้า ความอ่อนแออยู่ที่ไหนฤทธิ์เดชของพระเจ้าก็จะเริ่มต้นในชีวิตของเราที่นั่น ให้เรายอมจำนนยอมต่อพระเจ้าในทุกๆอย่างนะครับ ให้เริ่มต้นที่ศูนย์กับพระเจ้านะครับ แล้วให้พระเจ้าเป็นกำลังที่แท้จริงให้กับเรา และพระเจ้าจะสอนเรา ให้เราในการที่จะดำเนินชีวิตในการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากมากมายแค่ไหน ผมเชื่อว่าถ้าเราเชื่อแล้วก็วางใจและมอบทุกอย่างให้พระเจ้าเป็นผู้ทรงนำเนี่ย ปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายได้นะครับ ก็ขอพระเจ้าเป็นกำลังให้กับทุกๆท่านในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไป และให้ความรักของพระเจ้าเป็น จุดเริ่มต้นของพลังทุกอย่างในชีวิตของทุกๆท่านนะครับ อย่าหมดหวังเพราะพระเจ้าทรงเป็นความหวังให้กับเรานะครับ
การส่งต่อความหวังไม่จำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายหรือมีเวลามากมาย แต่การแสดงออกอย่างจริงใจและตั้งใจสามารถสร้างผลกระทบที่ล้ำค่าและมีความหมายในชีวิตของผู้อื่นค่ะ
เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์